เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก คือเครื่องบินขับไล่ล่องหนพหุภาคีรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถือเป็นหนึ่งในโครงการด้านการบินทางทหารที่ทะเยอทะยานที่สุดของกองทัพอากาศไทย ได้รับการพัฒนาโดยเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวในการยกระดับขีดความสามารถของไทยในด้านการป้องกันทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย ระบบล่องหนขั้นสูง และขีดความสามารถในการรบหลายรูปแบบ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศยุคใหม่ของประเทศไทย ช่อง Dash Moto จะพาไปเจาะลึกถึงโครงสร้างการทำงานเทคโนโลยีและศักยภาพในการรบของ เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก เพื่อแสดงให้เห็นว่าเหตุใดเครื่องบินลำนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญของอำนาจทางอากาศไทย เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทั้งแนวคิดของเครื่องบินรบล้ำยุคของสหรัฐอเมริกา และงานออกแบบที่พัฒนาขึ้นภายในประเทศ โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบให้มีมุมและเส้นที่ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์คล้ายกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ แต่ถูกปรับปรุงให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศและความต้องการเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวเครื่องมีช่องบรรจุอาวุธภายใน ท่อไอเสียแบบฟันเลื่อยและวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจลึกเข้าไปในพื้นที่ข้าศึกโดยไม่ถูกตรวจจับ เครื่องยนต์ไอพ่นเทอร์โบแฟนคู่แบบมีระบบปรับทิศทางแรงขับ Vector Thrust ช่วยให้ เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก ทำความเร็วได้มากกว่าแมคสองและยังสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ด้วยคุณสมบัติ Super Cruise ที่ช่วยลดการปล่อยความร้อนและรอยเซน ไอ อาร์ ทำให้ยากต่อการตรวจจับเครื่องบินมีรัศมีปฏิบัติการกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้มีขอบเขตปฏิบัติการกว้างขวางเกินกว่าพรมแดนประเทศไทยอย่างมาก ภายในห้องนักบินของ เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบออกแบบเพื่อให้ผู้ขับขี่มีการรับรู้สถานการณ์อย่างสมบูรณ์ มีการใช้ระบบแสดงผลบนหมวกนักบิน เอช เอ็ม ดี เอส ที่ฉายข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังกระบังหน้า ช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายและติดตามได้โดยไม่ต้องใช้หน้าจอ เอช ยู ดี แบบเก่าแผงควบคุมเป็นแบบจอสัมผัสพร้อมการควบคุมด้วยเสียงและจัดวางอย่างเหมาะสมเพื่อลดภาระงานของนักบินขณะปฏิบัติภารกิจ ในส่วนของระบบเซ็นเซอร์และอวิโอนิก เค เอฟ ยี่สิบสอง ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายในทุกทิศทาง โดยไม่ต้องปล่อยสัญญาณออกมาให้ฝ่ายตรงข้ามตรวจพบ เสริมด้วยระบบ อี โอ ที เอส Electro Optical Targeting System ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณของศัตรูและป้องกันการรบกวนกลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ เค เอฟ ยี่สิบสอง สามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก รองรับการบรรจุอาวุธได้หลากหลายภายในช่องอาวุธลับใต้ลำตัว เพื่อคงคุณสมบัติล่องหนได้สูงสุด สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล บี วี อาร์ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะประชิด ระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส และขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้น นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธปล่อยจากระยะไกล อาวุธต่อต้านเรือหรือระเบิดเจาะเกราะสำหรับทำลายเป้าหมายยุทธศาสตร์ โดยสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้เมื่อจำเป็น แม้ว่าจะลดความล่องหนลงเล็กน้อย โครงการ เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการลงทุนครั้งสำคัญของรัฐบาลไทยในการสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศด้วยตนเอง โดยการออกแบบและการผลิตส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างผู้ผลิตในประเทศกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ซึ่งช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการบินไทยทั้งในด้านวัสดุคอมโพสิต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ควบคุมการบิน นักบินของเครื่อง เค เอฟ ยี่สิบสอง ได้รับการฝึกอบรมผ่านระบบจำลองการบินเสมือนจริง วี อาร์ Flight Simulator ที่เหมือนจริงสูงซึ่งจำลองสถานการณ์ภารกิจต่างๆ และระบบอากาศยานได้อย่างสมจริง เจ้าหน้าที่ภาคพื้นได้รับการฝึกซ้อมด้วยระบบซ่อมบำรุงแบบ เอ ไอ ที่สามารถคาดการณ์การชำรุดล่วงหน้าได้ ทำให้เครื่องมีอัตราความพร้อมใช้งานสูงและลดเวลาการซ่อมบำรุง เค เอฟ ยี่สิบสอง Blade สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบสื่อสารที่เข้ากันได้กับกองทัพพันธมิตรต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และชาติสมาชิกอาเซียนเพื่อใช้ในปฏิบัติการร่วมข้ามชาติ โดยยังคงความสามารถในการปฏิบัติการแบบอิสระตามแนวทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทย จากการแสดงสาธิตในงานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุด เค เอฟ ยี่สิบสอง ได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านและนักวิเคราะห์ด้านการทหารทั่วโลกว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความทันสมัยและมีขีดความสามารถสูง สร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นการแสดงจุดยืนของประเทศไทยในด้านความมั่นคงระดับภูมิภาค จากมุมมองด้านอุตสาหกรรมโครงการนี้ได้ส่งเสริมอุตสาหกรรมการบินของไทยอย่างมหาศาล โรงงานผลิตชิ้นส่วนอากาศยานภายในประเทศได้รับโอกาสผลิตวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ อุปกรณ์ควบคุมการบินและระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งสร้างงานให้กับแรงงานท้องถิ่นและลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศในระยะยาว KF-22 Blade สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับลวดลายลายพราง Blade และธงชาติไทยที่โดดเด่นบนแผ่นหางดิ่ง ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยความทันสมัยและความมั่นคงของชาติ และได้ถูกใช้ในการบินแสดงในโอกาสสำคัญของชาติ เช่นพิธีสวนสนามทางอากาศ หรือการฝึกร่วมกับพันธมิตรระหว่างประเทศ KF-22 ได้รับการออกแบบให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบสงครามในหลายมิติ Multi Domain Operation โดยสามารถทำงานร่วมกับโดรนเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเรือรบและหน่วยภาคพื้นดินได้อย่างเป็นระบบแบบเครือข่าย สร้างระบบการป้องกันประเทศที่เชื่อมโยงในทุกมิติ ระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ของ KF-22 อยู่ในระดับสูง โดยมีการเข้ารหัสทุกการสื่อสาร ป้องกันการเจาะระบบ และมีระบบ อี ซี ซี เอ็ม Electronic Counter Countermeasure เพื่อสกัดกั้นการโจมตีทางไซเบอร์จากฝ่ายตรงข้ามอย่างมีประสิทธิภาพ ในการจำลองการรบและการฝึกจริง KF-22 ทำสถิติในการโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำ มีอัตราการรอดชีวิตสูง และสามารถตัดสินใจทางยุทธวิธีได้อย่างรวดเร็วด้วยระบบ เอ ไอ ที่ให้คำแนะนำระหว่างการบินระบบเหล่านี้สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตเพื่อพัฒนาแนวทางการรบในอนาคต KF-22 สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพอากาศ ด้วยระบบควบคุมการบิน Fly by Wire Radar นำทางตามภูมิประเทศและระบบช่วยรักษาเสถียรภาพอัตโนมัติ ทำให้สามารถบินเหนือภูเขาเมืองหรือพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ สามารถขึ้นลงจากสนามบินชั่วคราว หรือสนามบินแนวหน้าได้ตามความจำเป็น กองทัพอากาศไทยมีแผนประจำการ KF-22 อย่างน้อย สอง ฝูงภายในสิ้นทศวรรษนี้ เพื่อใช้เป็นหน่วยรบตอบสนองฉุกเฉิน ปฏิบัติการสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศ และปกป้องน่านฟ้าไทยในยามคับขัน โดยจะทยอยแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง เอฟ ห้า อี และทำงานร่วมกับเครื่องบินกริเพนที่มีอยู่เดิม DashMoto จะติดตามการใช้งานจริงของ KF-22 Blade สองพันยี่สิบหก อย่างใกล้ชิดเพราะเครื่องบินลำนี้ไม่